สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz ซีซั่นสี่นะฮะวันนี้คลิปนี้เราก็จะมาเล่นรถถัง ไอ is-7 นะครับผม Heavy Tank Tier สิบ ของประเทศโซเวียตฮะ ลายนี้มัน มันเท่เหลือเกินว่ะแหมข้อดีของเขาคือป้อมผู้กันนี่เล็กมากเลยนะฮะดูดิ เล็กมากแบบเล็กแบบเล็กจริงๆก็จึงเดียวเองนะฮะแต่ปัญหาคือเพจล่างนี่เลยเพจล่างนี่ใหญ่เหลือเกินนะโอ้โหดูดิถ้าปิดเพจล่างได้นี่คือดีครับผมดีอยู่แนวหน้าได้เลยนะแต่ว่าไม่แนะนำนั่นเองนะถ้าอยู่แนวหน้าเราก็ต้องดูว่ามันจะมียุทธศาสตร์ตรงไหนบ้างที่เราจะปิดเพจล่างเราได้นั่นเองนะฮะปิดเพจล่างด้วยแล้วก็ด้านข้างด้านข้างนี่กันได้อยู่นะฮะฝั่งศัตรูต้องเล็งเพจตรงนี้ถึงจะยิงเข้านะครับผมถ้าเล็งตรงนี้คือยิงไม่ได้นะฮะยิงไม่เข้าเลยนะฮะผมเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้อยู่กลางๆไว้ก่อนนี่ก็เป็นคลิปต่อเนื่องอีกแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะถ่ายกันนี่น่าจะคันสุดท้ายแล้วมั้งที่ผมจะถ่าย ไอ ดี ของน้องเขาแล้วผมก็จะกลับไป ไอ ดี ผมหรือไม่ก็อาจจะกลับไป ไอ ดี คนอื่นใครที่สนใจให้ผมรีวิวคันไหนก็ถ้าคุณมีคันนั้นก็ส่ง ไอ ดี มาให้ผมเลยนะส่งมาที่ Facebook เลยนะฮะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เลยแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบแนวหน้าแนวหน้าจริงๆเลย ไอ เอส สี่ เลยครับผมนะมีมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวเพจล่างเขาเล็กมากนั่นเองนะครับผมเนี่ยเพจล่างมันจะเล่นง่ายหน่อยเพราะว่าเพจล่างเขามันเล็กไง ไอ is-7 นะฮะความทนทานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนด้านหน้า สองร้อยสี่สิบ ด้านข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ด้านหลัง เก้าสิบสี่ ฮะตัวถังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อย ฮะระยะการมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง เมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืน หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร เอส เจ็ดสิบ ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สี่จุดหก วิเวลาบรรจุอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ วิมุมยกอยู่ที่ สิบแปด องศาและมุมกดอยู่ที่ หก องศาเท่านั้นกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะส่วนลายพรางนะครับผมน้องเขาใช้อ่าราชการลับเหรออ่ะเดี๋ยวแล้วทำไมนี่เป็นลายนี้อ่ะถ้างั้นงั้นเอาลายนี้ให้หมดเลยนะเป็นลายราชการลับไม่น่าละมันถึงเท่เท่มากเลยฮะสรุปแล้วลายนี้เท่ที่สุดแล้วฮะส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะครับส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมพิตตี้บักบริการเติมเกม World of TankBlitz คุณจะได้ทองในราคาที่ถูกแสนถูกเฉพาะ ไอ ดี ดับเบิลยู จี เท่านั้น อือหือ map Class Steel ด้วยว่ะโอ้โหแล้วผมจะเล่นตรงไหนได้ได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวนะ Heavy สี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Heavy เราเยอะกว่างั้นผมไปลาย Medium ได้นะ อืมแต่ว่า Medium เท่ากัน ที่เราไม่เท่ากันคือ ที ดี ฮะ เอ่อถ้าผมไปกลางล่ะอ่ะลองดูฮะจะทันหรือเปล่า ฝั่งนั้น Heavy คือ ไอ is-7 แล้วก็ อีกคันหนึ่งคือ เอ็ม เอ็กซ์ ป่ะ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เออใช่ใช่ไอคันนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปแล้วนี่หว่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะฮะ เดี๋ยวผมลองขึ้นเล่นเนินตรงนี้ดู โอ้โหตีโค้งไม่ทันเลย <laughs> มันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวน่าจะประมาณกลางๆนี่แหละ อ่ะฮะ โอเคมีเปล่า ไม่ได้ฮะเฮ้ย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 ถอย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  ม อ้าวเขาอยู่ที่เดียวกันเลยฮะโอเค เราเล่นได้อยู่นะแต่ว่า เราจะมุมยกไม่ได้ปะไม่ได้ฮะตรงนี้เล่นไม่ได้ให้เราย้ายที่ เอา เอา วัดเดี๋ยวเดี๋ยว heavy เรา what เอาอะไรครับนี่ heavy ครับไปเล่นลายตรงนู้นแล้วนะครับเอาเว้นว่าผมจะอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ ผมคงไม่เข้าเข้าไปลึกขนาดนั้นหรอกดีนะที่มันมีก้อนหินตรงนี้มาเพิ่มนะผมเมื่อก่อนนี่ map นี้ไม่มีเลยนะ you know เออ ถ้าผมจะเข้าไปตรงนู้นก็ เสี่ยงอยู่นะเลือดเรามันเหลือไม่ถึงครึ่งเลยฮะตอนนี้ อ้าวอ้าว เฮ้ย ได้ปะ ห้าร้อยเมตรปะ ถ้าเราขึ้นอีกหน่อยอะ ขึ้นไปอีกหน่อยจะได้ปะ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือจะดันก็ดันนะเพื่อนนะเอ็ม heavy เราอะเป็น magazine ด้วยนะสองคันอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอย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  มันจะมี ที ดี ที่ยิงเราได้ฮะ ไม่ได้ เอ่อเฮ้ยเฮ้ยยิงไอ ไอ เอส ได้ไหมเพื่อน อ้าวเพื่อนเราพลาดฮะ เออนี่ไงอย่างที่ผมบอกเลยฮะด้านข้างเราต้องโฟกัสดีๆเราถึงจะยิงได้นะฮะ ไอ เอส เจ็ด โอเค อุ้ยอุ้ยเขายิงเราได้ว่ะ ได้แน่เลย เอ้ยเอ้า ชาร์จด้วยฮะโอเค งั้นเราหันตัวด่วนโอเคหนึ่งแปดสามมาช่วยอยู่ฮะ ได้อยู่น่าจะทันอยู่หรือเปล่า เอ้ยสวยอย่างนั้นแหละเฮ้ย ประมาทไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรได้โอเคสวย ดีนะเพื่อนมาช่วยทันฮะอ้าว เอ เอฟ เค ปะเนี่ย what เอ เอฟ เค แน่เลยฮะอ้าวว้าวโอ้ว้าว กันเอาฮีมาด้วยฮะเอากันฮีมาด้วย ไอ เอส เจ็ด เอ เอฟ เค ฮะโอเคสวยเพื่อนเราจัดการแล้วครับผม ที ดี สองคันอยู่ตรงนี้อีกคันหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกคันหนึ่งยังไม่เห็นฮะยังไม่ปรากฏตัวคันเดียวกันกับคันนู้นโอเค อี ร้อยว่าไงเขาจะไปทางไหนเขาไปหาเพื่อนเราใช่ปะ โอเคเรายิงข้างได้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหันตัวอยู่ฮะ มุมกดเราจะได้ไหมเท่านั้นแหละ โอเคได้ได้ได้อืมสวยอย่างนั้นแหละต่อต่อไปให้ผมเพจล่างยิงได้นะ <laughs> เพจล่างยิงได้เพื่อนเอออย่างนั้นแหละ โอเค ที ดี light tank medium tank ได้อยู่ฝั่งโน้นนะผม ตอนนี้ก็ เซอร์ไพรส์ <laughs> เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงฮะ ผม เอาไงดีรอรอรอเชอร์อ้าวโอเคนี่ไงผมกล่าวว่าแล้ว เฮ้ยไม่มีเขาไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลยว่ะ ดูจากเมื่อกี้นะครับผมน่าจะโดนฮีอัดนะครับผม อ้าวอยู่นู่น ชะอืม ไม่รู้ฮะแต่ขอลองสุ่มยิงดู ระวังนะเพื่อนอ้าวอ้าวโอเค ทีร้อย เมื่อกี้ผมโดนยิงงั้นแสดงว่าผมโดน spot แล้วฮะ อย่าพึ่ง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  เอ้ย เป้าเรายังหุบไม่สุดเลยนะผมแล้วก็เข้าไปก่อนนะฮะเขาถอยลงไปก่อนงั้นผมต้องไปโน่นว่ะ ไปโน่นเลยฮะ โอเค อยู่นี่แหละ เออเขาก็จะขึ้นมาเยอะไม่ได้นั่นเองนะครับผมถ้าขึ้นมาก็จะโดนเรายิงนั่นเองนะแล้วก็ถ้าลงไปก็จะโดนเพื่อนเรายิงขึ้นมาอีกหน่อยสิ โอเค โอเค สวย map ยูนิคอร์นฮะ <laughs> เจ๊มันชื่อยูคอนเรียกยูนิคอร์นเรียกซะฟุ้งฟิงเลยเชียวเฮ้ย heavy เราเยอะกว่าอีกแล้วก็ดีเลยสิฮะอ่าอีกคันนึงคืออะไรวะ heavy ฝั่งนั้นคืออ้าว tier เก้าด้วยแฮะ เออ light tank เราสองคัน ไหวปะ ไหวหรือเปล่า งั้นผมไปเล่นพุ่มไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะดูเชิงก่อนว่า เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่านะฮะแล้ว ที ดีเราคือยังไงไม่มีใครไปคุ้มกัน light tank สักคันเลยหรือไงเนี่ยฮะเออนั่นแหละ ถ้าเราเล่นตรงนี้อ่ะ ผมจะได้ปะเนี่ย อืม ไม่รู้ฮะ เออ มุมกดมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็เพจล่างมันก็เปิดด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าเพื่อนเราจะ ไปยังไงฮะ ไทยหกสองโอเคเรียวพาร์คอยู่นู่น heavy ยังไม่เห็น ที ดี อยู่นี่เจ็ตด้วยฮะ อ้าวมีคน cap ว่ะ เฮ้ยสองคันนั้นไปด้วยกันฮะ อ้าวถอยไปแล้วอ่ะ คือคันไหน คันไหนเอ่ย อ่ะอ้าวอีมิว เอาดีครับผมงั้นลุมเลยอุ้ยสวยอือ combo สุดแจ่มฮะ ถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมาเลย ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวฉันไป ให้ฉันไปเดี๋ยวให้ฉันขึ้นไปเอออย่างนั้นแหละ เพื่อนเราน่าจะได้ปะเอาเอาเอาผมนึกว่าเล็งอีมิวฮะ ยิงไม่ได้ใช่ไหมงั้นเราชาร์จเลยครับผม อ่าโอ้โห light tank เรา เรียบร้อยครับไม่มีใคร support medium tank light tank เลยโอเคงั้นเราต้องดันดัน fog ด้วยครับผมดัน fog เลยดัน fog เลยฮะ โอ้โหเขากดเร่งเครื่องด้วยฮะเฮ้ยทันปะทันปะ ทันเปล่าอืมจะโดนไหมก็อีกเรื่องนะครับผม อืมโดนอยู่โอเค โอ้โหวิ่งยิงด้วยนะเมื่อกี้นะครับผมโอเคเพื่อนเราน่าจะได้ไหม ได้ไหมอ่ะเก็บ fog ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปนู่นนะไปช่วยเพื่อนก่อน บอกว่าเพื่อนเราโอเคสวยอ่ะชนด้วย <laughs> โอเค ดีฮะดีเดี๋ยวผมไปอยู่แนวหน้าก่อน ตอนนี้คือ ต้องระวังทีดีฮะต้องระวังทีดี มีเดียบโอเคสวย ทีดีอยู่นี่เจ็ตด้วยฮะ อ่าฮะแล้วอีกคันนึงอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่อ้าวจ้าเอ๋จ้าเอ๋ไปดิ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ตเจ็ต ดี พี เอ็ม เขาเยอะฮะ ดี พี เอ็ม เขาเยอะระวังระวังระวังโอเคบล็อกได้สอง หนึ่ง จัดการเลียวกัน โอเคอืมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยฮะโดน burn เข้าไปฮะโดน โอเคไม่เป็นไร โอเคสวย คันหนึ่งอยู่นู่นแล้วก็ทีดีคันหนึ่งน่าอยู่น้ำตก อ้าวไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่น้ำตกครับผมโอเคระวังด้วยเพื่อนเขายิงไปแล้วหนึ่งเมตรฮะ อ่ะฮะ อือหือสี่ร้อย สองโอ้เพื่อนเราไม่น่ารอดว่ะสามเหลือเม็ดเดียว เม็ดเดียวเท่านั้นแต่นายไม่รอดแล้วแหละ ชนไป ชนไป ชนไปฮะ เออ <laughs> พิตตี้บักบริการเติมเกม World of TankBlitz คุณจะได้ทองในราคาที่ถูกแสนถูกเฉพาะ ไอ ดี ดับเบิลยู จี เท่านั้น เอาจะไปนู่นก็ไปไปเลยฮะไปเลยครับผม เดี๋ยวผมไปช่วยมีเดียมเราดีกว่านะครับผม เอ่อ ทำไมเพื่อนเราแยกกันวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยมีเดียมแล้วกัน สปอตทันหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ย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  ทันทันปะโอ้ยคันนี้ด้วยฮะ แข็งเหรอแข็งอย่างนั้นเหรอฮีว่าไง ไม่รู้ว่ะ ฮีไปก่อน อ้าว โอเคถอยถอยลงก่อนฮะถอยลงก่อน เราไปเล่นเนินนี้ได้ฮะ อืมสวยนั่นไงฮะ เรียบร้อยฮะน่าจะไม่รอดอีกเม็ดเดียว ฮีได้โอเคสวยเพื่อน นายยิงฉันอย่างนั้นเหรอ หืมนายยิงฉันอย่างนั้นเหรออือหือ โอเคดูทรงแล้วข้างในน่าจะไม่ไหวว่ะ เพื่อนดันจัดการหนึ่งสี่ศูนย์หน่อยดิเพื่อน เอ๊ะได้นะเพื่อนนะโอเคนะเดี๋ยวผมไปช่วยข้างในก่อนนะครับผม รู้สึกว่าฝั่งนั้นจะกดดันเหลือเกินนะครับผมโดยการแคปนั่นเองนะฮะโอเคสวยเพื่อน โอเคเราดูตรงนี้แบบอ้าวยิงได้ว่ะยิงได้ฮะอืมเรียบร้อย เอ เอ็ม เอ็กซ์ น่าจะเป็น magazine magazine สี่นัดฮะสี่สามสองหนึ่งโอ้โหเพื่อนเราไม่น่ารอดว่ะหกสิบ ที พี ไม่ได้ฮะฝั่งนั้นชาร์จแล้ว อืมเรียบร้อย โอเคงั้นผมอยู่ตรงนี้ไปก่อน เมื่อกี้ใครแคปเขาออกไปแล้วฮะ หนึ่งสอง อือหือไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร รอโหลดก่อนรอโหลดก่อนเขาอาจจะชาร์จคอนนั่นไงเรียบร้อยฮะ เฮ้ยถ้าเพื่อนเราเก็บทีดีได้ก็โอเคนะ ปัญหาคือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ว่ะเราต้องจัดการ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ฮะโอเคได้ได้โอ้แต่ <laughs> เสาเสานี้มันไม่พังเหรอ จริงดิโอ้โห อ้าว โอเค เหลือเม็ดเดียวเท่านั้น ยังไงนายก็ไม่รอด เอ เอ็ม เอ็กซ์ ฉันเล็งนายอยู่แล้วเพราะว่า นายคือ ตัวอันตรายเพราะว่านายเป็น magazine ยังไงล่ะหนึ่งศูนย์ หลบยังไงก็หลบไม่พ้นเพื่อน <laughs> โอ้โหแล้วเมื่อกี้ อี เจ็ดห้า น่าจะยิงโดนป้อมศพเพื่อนเรานะครับผม สามสองหนึ่งศูนย์ เอ้ยโอเคได้อยู่แต่ว่าเอา อี เจ็ดห้า แล้วกัน โอเค มา ชนเลยแล้วกันนะครับผม ชนเลย อ่าเราต้องปิดเพจล่างฮะเออโอเค โอเคนายเอาลูกทองสินะ เออฉันก็มีเหมือนกันลูกทอง <laughs> เหลือคันเดียวแล้ว เออ ได้แหละ เพื่อนเราได้หรือเปล่า เฮ้ย แต่เลือดก็มาล่อมาล่ออยู่นะ อ่าฮะ เรียบร้อยฮะ เออไหนนายได้ลุยแล้วโถอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า ไอ เอส เจ็ด นะ ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเป็น Heavy กึ่ง Medium นะ เพราะว่าเพจล่างมันนี้โอ้โห มันใหญ่เกินไปนะ มันไม่ควรอยู่แนวหน้าเลยนะฮะ ถ้าอยู่ก็ต้องหาหาจุดยุทธศาสตร์ดีๆนะผมที่ปิดปิดเพจล่างได้นั่นเอง ส่วนตัวผมนะผมใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม